จ้ามาเด้อจ้ามื้อนี้กินข้าวเด้อค่ะเด้อปลาแดกสับค่ะ ปลาร้าสับนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ กินข้าวกับไข่ต้มนำค่ะ อืมกับไข่ต้มนำเด้อค่ะเด้อ อืม อืม เผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ ผักลวกค่ะ อืม อืม ปลาร้าสับจี๊ดจ๊าดนะคะ อืม อืม ปลาร้าสับนะคะทุกคน อืม ไข่ต้ม อืม อืม อร่อยมากนะคะทุกคน อืม อืม ปลาร้าสับ ซื้อมาค่ะ แซ่บคัก นี่ก็ผักบุ้งค่ะ อืม อืม ซื้อจากยายมาค่ะผักบุ้งโอ้ยยอดอ่อนมากเลยค่ะ ยอดอ่อนดีมากนะคะทุกคน อืม แล้วก็มาลวกสักนิดเนาะค่ะเนาะ อืม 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 เยี่ยมมาก อร่อย ใครไม่เคยกินนะคะ ลองดูนะคะ อืม ลวกผักบุ้งแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วก็กินกับปลาร้าสับ อือ อย่าบอกใคร อืม มีไข่ต้มด้วย อือ แซ่บ อร่อยมากค่ะ โอ้ บ้านเรากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะเนาะ กินกับข้าวบ้านๆค่ะ อร่อย อร่อยมาก อืม แซ่บ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนานะคะ อืม ลวกซะโอ้ยน็อกน้ำเย็นค่ะ อืม